สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวโดยการอ้างอิงข้อมูลจากทางด้านบาลานซ์ออบันที่ปรึกษาทางการเมืองของนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออบันผู้นำของฮังการีก็บอกนะครับว่าทางนายกรัฐมนตรีได้มีการนำเสนอแผนสันติภาพต่อบรรดาผู้นำสหภาพยุโรปไปแล้วโดยส่งจดหมายถึงผู้นำของสภายุโรปที่เกี่ยวกับความคืบหน้าของการเจรจาสันติภาพบอกว่าประสบการณ์จากภารกิจรักษาสันติภาพระยะแรกและข้อเสนอของฮังการีซึ่งมีแนวทางก็คือการประเมินสถานการณ์อย่างสมจริงเป้าหมายที่สมจริงและกำหนดเวลาอันเหมาะสมทั้งนี้ที่ปรึกษาได้ระบุนะครับว่าเรื่องนี้มีคู่สงครามอยู่สองประเทศก็คือยูเครนและรัสเซียรวมถึง สามถึงสี่ มหาอำนาจขนาดใหญ่หรือขนาดกลางที่สามารถมีบทบาทชี้ขาดในการเป็นตัวกลางด้านอันได้แก่สหรัฐยุโรปจีนและตุรกี ซึ่งจนถึงขณะนี้พวกเขาได้ช่วยบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับเส้นทางการค้าธัญพืชในทะเลดำได้เพียงบางส่วนเท่านั้นแต่ละประเทศเหล่านี้เป็นประเทศแรกและถือเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสันติภาพอย่างแท้จริงที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บันยังบอกนะครับว่าพวกเราเดินทางไปทั่วทุกแห่งด้วยจุดมุ่งหมายเพื่อค้นหาสันติภาพนั้นว่าใหญ่แค่ไหนและมีโอกาสแค่ไหนในตอนแรกภารกิจรักษาสันติภาพทำให้ได้ไปเยือนสองประเทศที่กำลังอยู่ในภาวะสงครามจากการเดินทางก็ทำให้เห็นชัดเจนว่ายูเครนและรัสเซียมีความมุ่งหมายอย่างยิ่งที่จะสู้รบและหากไม่มีผู้ไกล่เกลี่ยจากภายนอกเข้าไปเกี่ยวข้องก็น่าเสียดายที่เราจะเห็นการทำลายล้างอย่างรุนแรงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าที่ปรึกษายังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจีนและตุรกีมุ่งมั่นที่จะสร้างสันติภาพดังนั้นจึงสามารถเป็นตัวกลางที่มีศักยภาพได้ส่วนโดนัลด์ทรัมป์เองก็มุ่งมั่นที่จะสร้างสันติภาพดังนั้นหากเขาได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งเขาจะสามารถสร้างสันติภาพได้เองในไม่ช้านี้แต่ยุโรปและรัฐบาลสหรัฐชุดปัจจุบันกลับยังคงสนับสนุนให้ดำเนินสงครามต่อไปทั้งนี้หากยุโรปต้องการสันติภาพต้องการเสียงที่เด็ดขาดในการยุติสงครามและยุติการนองเลือดยุโรปจะต้องพัฒนาและดำเนินการเปลี่ยนทิศทางในทันที ที่ปรึกษาของวิกเตอร์ออร์บันได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเราเชื่อมั่นว่าช่วงเวลาทั้งหมดที่ฮังการีดำรงตำแหน่งประธานของสหภาพยุโรปจะถูกใช้เพื่อสร้างเงื่อนไขสำหรับการเจรจาสันติภาพซึ่งหากสหภาพยุโรปไม่ดำเนินการในตอนนี้ก็อาจไม่สามารถดำเนินการในภายหลังได้มีผู้เล่นหลายรายในแวดวงการเมืองระหว่างประเทศที่คุ้มค่าที่จะเจรจาและสนับสนุนให้พวกเขาดำเนินการร่วมกันเช่นนั้นดังนั้นยังมีการเดินทางและการเจรจาอีกมากมายรออยู่ข้างหน้าทั้งนี้เมื่อสองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานได้เดินทางไปยังยูเครนเพื่อพบหารือกับวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนและเรียกร้องให้เซเลนสกี้หยุดพักหยุดยิง จากนั้นจึงเริ่มการเจรจาหลังจากนั้นเขาก็เดินทางไปเยือนรัสเซียโดยที่ไม่แจ้งล่วงหน้าซึ่งทำให้ยูเครนและสหภาพยุโรปไม่พอใจที่ไม่มีการแจ้งใดๆเลยพร้อมเน้นย้ำว่าฮังการีไม่มีอำนาจในการเจรจาในนามของสหภาพยุโรปหรือว่ายูเครนแต่อย่างใดซึ่งวิกเตอร์ออร์บันก็ยอมรับเช่นกันว่าฮังการีไม่มีอำนาจเจรจาสันติภาพแต่ก็สามารถเป็นเครื่องมือที่สร้างสันติภาพที่ดีได้ขณะเดียวกันบรรดาผู้นำของสหภาพยุโรปก็กำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการกำจัดอำนาจของฮังการีในฐานะประธานสภายุโรปหลังจากที่วิกเตอร์ออร์บันไปพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียและหลังจากนั้นวิกเตอร์ออร์บันก็เดินทางไปประเทศจีนซึ่งเป็นพันธมิตรของรัสเซียมาอย่างยาวนานโดยผู้นำสหภาพยุโรปกำลังวางแผนที่จะคว่ำบาตรการประชุมสุดยอดด้านกิจกรรมต่างประเทศที่สำคัญที่จะจัดขึ้นในฮังการีในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้โดยทางด้านโจเซฟ บอเรลหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของกลุ่มสหภาพยุโรปกำลังพิจารณาจัดสภาการต่างประเทศอย่างเป็นทางการเพื่อป้องกันไม่ให้รัฐมนตรีต่างประเทศเข้าร่วมงานดังกล่าวซึ่งแหล่งข่าวที่เป็นนักการทูตสหภาพยุโรปที่ไม่เปิดเผยรายชื่อคนหนึ่งก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าหากมีการประชุมสภาการต่างประเทศอย่างเป็นทางการซึ่งจะจัดในวันเดียวกันเหล่ารัฐมนตรีจะไม่สามารถเดินทางไปฮังการีได้ด้วยมีจุดประสงค์ที่จะทำให้วิกเตอร์ออร์บานนั้นหมดกำลังใจในการทำหน้าที่เป็นประธานหมุนเวียนของสหภาพยุโรปทั้งนี้นอกเหนือจากการเยือนรัสเซียและยูเครนแล้วเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิกเตอร์ออร์บันก็ได้พบกับประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เออร์โดกันผู้นำของตุรกีโดยออร์บันได้เรียกร้องให้เออร์โดกันนั้นสนับสนุนภารกิจสร้างสันติภาพของฮังการีพร้อมระบุว่าตุรกีเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเพียงคนเดียวที่สืบทอดตำแหน่งในความขัดแย้งนอกจากนี้เออร์โดกันก็เคยกล่าวกับปูตินว่าตุรกีพร้อมที่จะสร้างพื้นฐานสำหรับการยุติสงครามเช่นเดียวกันและนอกจากนี้วิกเตอร์ออร์บันยังได้ไปพบกับโดนัลด์ทรัมป์ที่รัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกาเพื่อหารือเกี่ยวกับแนวทางสันติภาพในการยุติสงครามในยูเครนครั้งนี้อีกด้วยนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับคงจะต้องรอดูว่าภารกิจของวิกเตอร์ออร์บันนั้นจะสำเร็จหรือไม่ครับ